นี้เกล้ากับผมกราบขอโอกาสได้เป็นต้นเสียงนำพาทุกท่านเข้าสู่พิธีการ สำหรับเช้าวันนี้ขอทุกท่านได้ ตั้งจิตนอบน้อม นั่งคุกเข่าพนมมือ โอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เปิดกลวยถวายเครื่องสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ตามลำดับ ขอเรียนเชิญครับ ครับโอกาสนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล ขอพวกเราได้ตั้งจิตนอบน้อมระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย พร้อมเพรียงกราบ กราบ กราบ กล่าวคำบูชาดอกไม้พร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ และเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โอกาสนี้ขอน้อมนำทุกท่านได้กล่าวสมาทานศีลด้วยตนเองพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลนะโภคสัมปทา
ุ สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติทัสมาสีรังวิโสทะเย
ุ สาธุ ครับโอกาสนี้ก็ เรียนเชิญเจ้าหน้าที่ได้อัญเชิญ ภัตตาหารพระราชทานเข้าสู่อาสน์สงฆ์ได้เลยนะครับ ครับด้วยพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ทรงโปรดนะครับ มีรับสั่งให้ ทางผู้แทนนะครับซึ่งนำโดยท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัดที่ทางคณะสงฆ์ได้จาริกผ่านนะครับได้เป็นตัวแทน ในการน้อมถวายภัตตาหารพระราชทานนะครับทุกจังหวัดในทุกเส้นทางที่เราเดินผ่านนะครับ ในส่วนนี้ก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้สำหรับพระสงฆ์นิกรนะครับในโอกาสที่ได้ มีส่วนได้ร่วม ในการประกอบพิธีนะครับ ครับในโอกาสต่อไปก็คงจะเข้าสู่การกล่าวคำถวายนะครับโดยวันนี้มีศรัทธาญาติโยมที่ได้ น้อมจิตน้อมใจได้รวบรวมปัจจัยเพื่อที่จะตั้งต้นเป็นพระป่า ในการน้อมถวายเป็นค่ารถค่าเดินทางแก่คณะสงฆ์ที่ร่วมเดินทางในคณะสงฆ์จาริกธุดงค์นะครับโดยมีท่านคุณแม่ดอกเตอร์แม่ชีทศพรนะครับ ในการเป็นตั้งต้นพระป่าที่จะได้ร่วมกันทอดถวายในวันนี้ ในโอกาสนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่พวกเราแก่สถานที่และโอกาสอันดีนี้ก็ขอน้อมนำทุกท่านได้ตั้งจิตนอบน้อมตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเลยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะครับ อิมานิมายังพันเต ปังสุกุระจีวรานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุระจีวรานิ ภัตตานิ สปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง เทวตานัง สัพเพสัง สัตตานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร พร้อมทั้งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีคุณมารดาบิดา วงศาคณาญาติ เปรตอสุรกาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ได้รับ ในบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศให้แล้ว หากท่านมีความทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ หากท่านมีความสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดสิ้นกาลนานด้วยเทอญ
สาธุ สาธุ สา ธุ อนุโมทามิ
สาธุ
เจริญพรท่านประพันธ์ตรีบุภา ได้ เข้าสู่เบื้องหน้าอาสน์สงฆ์เพื่อ ถวายภัตตาหาร เจริญพรคุณแม่ด็อกเตอร์บัญชีทศพรประกาศ ทางหัวหน้าส่วนราชการ ท่านในอำเภอท่านผอ.สำนักพุทธ
บางกล้องอะ
ไม่ทราบคุณพ่อ เฮงอยู่ที่นี่หรือเปล่าไม่รู้ ถ้าคุณพ่อสะดวกก็เจริญพรด้วย เดี๋ยวรอความพร้อมสักนิดนึงนะ ก่อนที่เราจะถวายก็ให้เราได้ อธิษฐานนะและก็น้อมจิตรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน น้อมถวายภัตตาหารพระราชทานภัตตาหารที่พวกเราได้นำมา
ข้ามหัวพระ
เพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาขอเชิญท่านนายกขึ้น
ข้ามหัวพระเลย เฮ้ยน่าเกลียดอะไรอยู่
น้อมถวายสา
นี่
ธุ
เสียงเขา
เจริญพรท่านรองผู้ว่าถวายปัจจัยด้วย
สาธุ
เจริญพรท่านได้กลับเข้าสู่ที่นั่ง เจริญพรเจ้าหน้าที่ได้นำภัตตาหารไป ไว้เพื่อถวายพระเถระ สำหรับท่านไหนที่มีสิ่งของที่จะถวายเอาไว้รอตอน พระคุณเจ้าตักอาหารหรือว่าตักอาหารเสร็จ ค่อยเข้ามาถวายพระอาจารย์อีกรอบหนึ่งเพราะว่า อันนี้เพื่อเป็นการบริหารเวลา อาตมาขอเวลาสักนิดนึงนะ นี่วันนี้ท่านรองผู้ว่าท่านมีภารกิจอะไรนะ ต้อง ขออนุญาตคณะสงฆ์และก็ท่านทั้งหลายนิดนึง ถ้าไม่กล่าวอะไรเลยก็กลัวจะไม่เป็นการสมควร อนิมนต์พระคุณเจ้าพนมมือ นมัตถุรัตนตยัสสะขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบนมัสการขอโอกาสท่านครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ขอแสดงความเคารพเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป ขอถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเจริญพรท่านประพันธ์ตรีบุภาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด พระนครศรีอยุธยา ท่านหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนทุกท่านทุกคน วางมือลงนะ ขอเวลาสักสามนาทีถึงห้านาที เพื่อท่านจะได้สบายใจ เพราะว่าเมื่อวานนี้หลวงพ่อท่านแบบ คงจะดีใจ หลวงพ่ออดีตที่ปรึกษา ทั้งคารวะท่านด้วยและท่านก็ได้พูดได้คุยด้วย อาตมาต้อง ต้องขออภัยท่านทั้งหลายส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านลำบากกับอาตมาด้วยอันนี้ขออภัยจากใจ ไม่ได้คิดว่าจะให้ท่านมานั่งตากแดดอย่างนี้ ไม่ได้คิดว่าให้ท่านต้องมาเหนื่อยต้องมาลำบากอย่างนี้ แต่ว่าด้วยจะว่าเป็นบุญเนาะ ด้วยบุญที่พวกเรา ได้มีโอกาส ได้มาร่วมในพิธีในการถวายภัตตาหาร โดยเฉพาะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรง มีพระราชศรัทธาที่ ซึ่งถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่ให้เราได้ น้อมลำลึกและก็ตอกย้ำว่า พระองค์เป็นผู้ที่ มีความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา เป็นแบบเป็นอย่างให้กับพวกเรา ไม่ใช่เฉพาะคณะธุดงค์จะเป็นในส่วนของการเรียนการศึกษา ทั้งปริยัติทั้งบาลี ทั้งครูบาอาจารย์หลวงปู่ในป่าในเขา หรือว่าพระมหาเถระทุกส่วน ซึ่งพระองค์เหมือนกับ มี สายพระเนตรอันยาวไกลได้มองเห็นแม้แต่คณะจาริกธุดงค์ ซึ่งไม่ได้มี ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นพระธรรมดาแต่ว่า พระองค์ก็ทรง มีพระศรัทธาที่จะถวายภัตตาหาร ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายถือว่าเป็นเป็นผู้โชคดี ที่พวกเราได้ มีโอกาสได้มาร่วมในการทำบุญ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องตอกย้ำ ว่าความไม่ประมาทในชีวิตเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราจะอยู่ในฐานะเนี่ยในฐานะในตำแหน่งไหนจะสูงสุด เป็นพระราชามหากษัตริย์ หรือว่าเป็นเศรษฐีคหบดีคนทุกข์คนยาก แต่ว่าทุกคนล้วนที่จะต้อง เดินทางไปสู่ความแก่ไปสู่ความเจ็บความตาย ตลอด สองพัน สามพัน ปีหรือว่าตั้งแต่เริ่มต้น ก็เป็นอย่างนี้นะ จนมาถึงพวกเรา พวกเราจะมียศถาบรรดาศักดิ์พวกเราจะมีความร่ำรวยขนาดไหน วันหนึ่งชีวิตเราก็ต้องคืน เมื่อเราได้มาก็ต้องพัดพราก เมื่อเรามีวันหนึ่งเราก็ต้องจาก ฉะนั้นชีวิตของเราทั้งหลายจึงไม่ควรประมาท อาตมาจึงอยากจะฝากธรรมะสั้นๆสามข้อว่าหนึ่ง ขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทเราจะอยู่ในฐานะไหนตำแหน่งไหนหน้าที่ไหน จะมีเกียรติมียศจะร่ำจะรวย ถ้าชีวิตเรายังเกี่ยวข้องกับบาปกับกรรมกับอะไรที่ไม่ดีไม่งาม แสดงว่าท่านไม่รักตนเอง แสดงว่าท่านไม่เป็นห่วงตนเอง เพราะว่าวันหนึ่งชีวิตเราจะต้องพัดพรากจากสิ่งที่เรามีหน้าที่ที่เราเป็น วันหนึ่งคืนสู่ธรรมชาติร่างกายสังขาร อย่าว่าแต่เงินทองยศถาบรรดาศักดิ์แม้แต่ตัวเรา ก็ต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติ ในวันหนึ่งข้างหน้า ร่างกายสังขารเราก็จะไม่มีแล้วกลับคืนสู่ดินสู่น้ำเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับ ฉะนั้นขอพวกเราทั้งหลายได้รักตนเอง ในการที่เราจะต้องรับผิดชอบจิตใจดวงวิญญาณในปัจจุบันก็ดีในอนาคตก็ดีฉะนั้นฝากไว้สั้นๆว่าหนึ่งขอให้ท่านได้ดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท สองให้ท่านดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ทำตนให้เป็นผู้มีประโยชน์อย่าทำตนเป็นผู้ที่เป็นภาระ หรือทำตนเป็นผู้ที่ ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน ชีวิตของเรามีเวลาเท่ากันสามารถที่จะพัฒนาสร้างคุณค่าได้เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่เราจะรู้จักใช้โอกาส หรือว่าสร้างโอกาส หรือว่าทำให้ตนเองสามารถที่จะเจริญหรือว่าเป็นที่ยอมรับเป็นที่เคารพ เป็นที่อะไรที่จะให้เกิดขึ้นกับตนเอง ซึ่งเราจะต้องสร้างให้กับตนเอง ฉะนั้นขอให้ท่านทำชีวิตท่านให้มีประโยชน์นะแต่ละวัน ประโยชน์ตนประโยชน์คนอื่นประโยชน์ทั้งสอง ประโยชน์วันนี้ประโยชน์ภายภาคหน้าแล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่งขอให้ชีวิตท่านมีประโยชน์อย่าให้เป็นโทษอย่าให้นำพาไปสู่สิ่งที่ไม่ดี สุดท้าย ชีวิตเราเนี่ยมีความทุกข์กันทุกคนมีปัญหากันทุกคนมีอุปสรรคกันทุกคนจะรวยจะจนจะมีฐานะตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ สิ่งที่สามารถทำให้เราบรรเทาทุกข์ได้สิ่งที่สามารถทำให้เราอยู่กับโลกอยู่กับสังคมนี้ได้คืออะไรรู้ไหม ปล่อยวาง รู้จักปล่อยวางซะบ้าง รู้จักให้อภัยซะบ้าง ชีวิตของเราไม่มีเวลาพอที่จะไปโกรธใครนานๆเกลียดใครนานๆหรือว่าอยู่กับความโลภความโกรธความหลงจนบางครั้ง ทำให้ตนเองไม่มีความสุขในชีวิต ถ้าท่านมีความทุกข์พยายามศึกษาให้เข้าใจ แล้วก็ปล่อยวางความรู้สึกความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้นให้มากที่สุด เรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าให้เป็นเรื่อง เรื่องอะไรที่พอที่จะให้อภัยได้ให้อภัยชีวิตเราไม่มีเวลาจะไปโกรธไปเกลียดอาฆาตพยาบาทอิจฉาริษยาใครนานๆมันเหนื่อยมันเสียเวลา ฉะนั้นถ้าเราปล่อยวางได้ชีวิตเราก็จะทุกข์น้อยเอาเวลาไปสร้างความสุขให้กับตนเองสร้างคุณค่าให้กับสังคมทำให้เกิดประโยชน์ในการเป็นอยู่ร่วมกัน วันนี้อาตมาต้องขออนุโมทนา ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระมหาเถระโดยเฉพาะท่านเจ้าวาดที่ดูแลต้อนรับแบบ เกินแล้วก็เต็มที่มากอาตมามาที่นี่เป็นครั้งที่สามแล้วประทับใจ จน จนมาแล้วคิดว่าจะไปเส้นอื่นก็ ทำใจไม่ได้ ก็เลยต้องมาที่นี่ อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์เป็นอย่างยิ่งขออนุโมทนากับทางท่านผู้ว่าท่านนิวัฒน์รุ่งสาคร ที่ได้ดูแลได้ให้ท่านรองผู้ว่าก็ดีทางผอ.สำนักงานพุทธศาสนาก็ดีทางท่านนายกอบจ.ก็ดีหรือว่า ทุกส่วนราชการได้มีส่วนร่วม อาตมาก็เข้าใจในภาระหน้าที่ของท่านทั้งหลาย แต่ว่าการที่จะได้เห็นภาพอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ ยากมากวันนี้เห็นภาพความจงรักภักดีเห็นภาพความสมัครสมานสามัคคีเห็นภาพแห่งความเคารพความศรัทธาซึ่งจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับจิตใจของพวกเรา อาตมาขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบุญกุศลอันใดที่พวกเราประพฤติปฏิบัติขอจงเป็นเครื่องเกื้อหนุนส่งเสริม อำนวยผลหนุนบันดาลให้พวกเราทั้งหลายเจริญงอกงามในคุณธรรมคุณงามความดีในหน้าที่การงานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้ระลึกถึงผู้มีพระคุณชีวิตเรามีหนี้ พ่อแม่ผู้ให้การเลี้ยงดูผู้ให้ชีวิตผู้จะให้การอุปการะผู้ที่เกี่ยวข้องผูกพันขอบุญกุศลนี้ได้ส่งถึงท่านทุกท่านทุกตนทุกจิตทุกวิญญาณขอได้รับรู้อนุโมทนาชีวิตเรามีกรรมที่เราอาจจะประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบุคคลใดบุคคลหนึ่งสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายขอบุญกุศลนี้ได้ไปชดใช้ หรือว่าได้ไปปลดเปลื้องกรรมเวรอุปสรรคปัญหาที่เขาเหล่านั้นอาจจะขัดขวางขัดข้องเป็นมารในการที่ไม่ให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าเจริญก้าวหน้าขอให้เขาเหล่านั้นได้รับรู้อนุโมทนาปลดเปลื้อง ในสิ่งที่ขัดขวางขัดข้องอะไรต่างๆและขอบุญกุศลนี้ได้ส่งให้พวกเราทั้งหลายเจริญงอกงามในคุณธรรมคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ท้ายที่สุดก็พวกเราตั้งจิตน้อมระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอบุญกุศลที่พวกเราได้กระทำทุกบุญทุกอย่างน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ท่านขอพระองค์ทรงพระเจริญทรงพระเกษมสำราญทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นร่มโพร่มไทรของพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาลนานด้วยเทอญ ขอโอกาสคณะสงฆ์ ญาติโยมเตรียมกรวดน้ำรับพรนะ ขอพระคุณเจ้าได้แผ่บุญแผ่เมตตา ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาการัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เยนติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติ คายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทมปรโท ทีโร วันนโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาเวสุขังโส อธิทานจติอายุงทาตวาพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ติ อายุยาสวาโหติยาทยาทุปปาสติ ติ วัตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ
ภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
ขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนะอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายเราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการปฏิบัติในส่วนที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมได้บริโภครับประทานไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับญาติโยมขอปัจจัยกองกลาง ห้าหมื่น บาททำบุญบำรุงวัดเป็นค่าน้ำค่าไฟใช้หนี้สงฆ์ทรงทลายรับทราบแล้วขอจงอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเทอญ
สาธุ